นักเรียนครับเวลานักเรียนจะทำการเช็คพจน์ของอนุกรมนะครับนักเรียนดูเลยว่านักเรียนจะเอาช้อยข้อไหนครูเอาคอควายมาก่อนเลยคอควายเขาถามว่า an ใช่ไหมลูก an an อะไรครับ an เท่ากับอะไร
เท่ากับสี่
4อะไร
CN
4n เหรอเท่ากับ 4n ถ้ามันมี5พจน์ครูแนะนำครับ ถ้ามันมี5พจน์ ให้เช็คพจน์ที่เป็นเช็คพจน์อะไรครับ พจน์ที่เป็นเลขคู่หรือพจน์ที่เป็นจำนวนคู่ก็คือพจน์ที่2กับพจน์ที่4มันน่าจะเจอคำตอบเร็วสุดคราวนี้ครูเช็คพจน์4ครับ a เฮ้ยผิดสิเฮ้ย a 4ถูกไหมครับก็4วงเล็บ4 4 4 4 4 4 4 16 4 4 16ครับเมื่อนักเรียนได้คำตอบ16แล้วนักเรียนไปดูข้อที่4ครับข้อไหนเป็น16ครับ
เฮ้ย
ข้อไหนเป็น 16ข้อ1เลยปะ
ขอมาก่อนก็ได้
แปลว่าเห็นไหมมันจะเริ่มเจอพจน์ของเขาถูกไหมครับแปลว่าคอควายเนี่ย คอควายคือข้อไหนนะ ตอบข้อที่1ถูกไหมครับตัดควายทิ้งเลยลูก
ว้าว
เราเช็คควายแล้วตัดควายทิ้งเดี๋ยวเช็คซ้ำ แล้วก็เอาควายไปใส่หน้าข้อ1ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ่ะนักเรียนจะเช็คข้อไหนต่อครับ ไข่ไหมลูกไข่ไหมเช็คไข่กันหน่อยเนาะอ่ะ เช็คไข่ไข่เอ้าไข่ขอสูตรข้อขอไข่ครับสูตรไข่ครับสูตรไข่ เอาสูตรไข่ให้คุณหน่อยเร็ว ขอบคุณนะฮะ an เท่ากับ3 a n
N เท่ากับ 3
พจน์ n 3ลบ
ลบ 2 n
an ครูให้เช็คพจน์ที่4ใช่ไหมเช็คพจน์4ป่ะมันก็ได้3ลบ2คูณ4 2 3ลบอะไรครับ2คูณ4ได้8 3ลบ8เหลือลบ5เช็คข้อ4แล้วข้อไหนคือ5ลบ5ข้อไหนคือ5ครับข้อ4ข้อ4
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้อ3เห็นไหมฮะเมื่อนักเรียนอย่างนี้ปุ๊บนักเรียนตัดขอไข่ทิ้งข้อหนึ่งต้องไหม ตัดควายทิ้งแล้วตัดไข่ทิ้งแล้วต่อไปซอโซ่ครับซอโซ่สูตรอะไรเอ่ย
ตอนเย็นไปเที่ยวฝั่งน้ำอยู่
ตอนนี้เหรอ ไม่ได้
ซอโซ่ซอโซ่
เอเอ็นเท่ากับ
พจน์ a พจน์ n เท่ากับ
1/3 เอ็น
1ส่วน3 n แค่นี้เหรอ เอ้านะพจน์ที่4ครับเท่ากับ1ส่วน3วงเล็บn ที่เปลี่ยนไปเลข4เลยถูกต้องไหม3 4 12เป็น1ส่วน12ตอบข้อไหน ข้อไหน
หก
ข้อ6เก่งมากครับเห็นไหมฮะถ้านักเรียนสามารถทำการเช็คแบบนี้ครูเลยบอกไงว่าถ้าพจน์มันมี5พจน์ ในการเช็คกับสูตรให้เช็คพจน์ที่4แล้วจะได้คำตอบเร็วที่สุดไม่เช็คพจน์4ก็ต้องเช็คพจน์2อย่าพยายามเช็คพจน์ที่เป็นเลขคี่ เพราะคำตอบมันอาจจะไปซ้ำกับข้ออื่นโอเคไหมครับ บอกว่าอันนี้ฝากด้วยความรักและคิดถึงกันบ้านโอเคไหมฮะโอเคตามนั้น ถามใครครับครูไม่บังคับ อ่ะ คราวนี้เขาบอกแล้วว่าเขาอยากจะให้ครับ หา ทั้ง4พจน์นี้ถูกไหมครับ เขาบอกว่า
ตอบได้บ้าง
ถ้าพจน์ n ลำดับของ5 8 11 14ครับ คือ 3n บวก2จงหาว่าจำนวนที่กำหนดต่อไปนี้ครับเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ เป็นพจน์ที่เท่าไหร่ทำไงครับ นักเรียนจะทำไงดีเอ่ย ทำใจ ไม่สิ เขาให้สูตรมาแล้ว สูตรเป็นเขาให้สูตรมาถูกไหมครับถ้าให้สูตรมามันง่ายสำหรับเรา อ้าวดู
เดี๋ยวให้ส่งให้ตาม
เขาบอกว่าข้อที่1ครับพจน์ที่32เอ้ยขอโทษครับค่าที่32เนี่ยครับอยู่พจน์ที่เท่าไหร่ครับเขาเขียนเลยครับว่า พจน์
มึงไม่สาว
ที่ n เท่ากับ 3n บวกอะไรครับ
บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นไปครับเดี๋ยวเรียนเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเย็นพาไปเล่น
บวก 2 เพราะฉะนั้น 32เท่ากับ
พาไปเล่นของเล่น
3n บวก2ทำอะไรครับย้ายข้างครับ
ไปเถอะมันที
ย้ายข้างได้ยัง ยังจำได้ไหมการย้ายข้างสมการ
เอา ไม่ไปก็ถือเหรอ
ต้องย้ายกำจัดใครก่อน ย้ายกำจัดที่ไม่มีตัวแปรก่อนถูกต้องไหม ถูกปะ อันไหนไม่มีตัวแปรครับระหว่าง 3n กับ 2ใครไม่มีตัวแปร 2ไม่มีตัวแปร2อยู่ฝั่งนู้นเป็นบวกย้ายมาเป็น ลบก็กลายเป็น32ลบ2ครับเท่ากับ 3n 32ลบ2เหลือ3เสียบ
อี
นะครับหรือ30เท่ากับ 3n คราวนี้กำจัดใครต่อครับ กำจัด3 3ในรูปแบบการ คูณกำจัดโดยการ เก่งมากครับเพราะฉะนั้นก็ทำการหาเลยครับ30หาร3เท่ากับ 3n หาร3หารเสร็จตัดชุบชุบชุบเหลือ10เท่ากับ n พจน์ที่เท่าไหร่ครับสรุป เป็นพจน์ที่10ครับอีก3ข้อลองหาให้ครูหน่อยครับ โอ้ เอาเร็วไหวไหมไหวไหม แล้วนี่ทำแพทเทิร์นแบบนี้ แล้วนี่ใช้กระดาษทดกี่แผ่นดีครับ แผ่นเดียวพอไหม คิดว่าพอเหรอ พอดีปล่อยปากกาแล้วกาคำตอบเลยใช่ไหมครับพอดีกับการปล่อยปากกาแล้วกาคำตอบเลยไม่ต้องคิดนานนะครับ คนที่คิดอาจจะใช้เวลา15นาทีนั่นเลยใช้เวลา2วิ ปล่อยปุ๊บกาปั๊บแล้วก็ค่อยฝนใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้ครับสูตรตัวนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเป็นสูตรแบบนี้ครับจำนวนนับยกกำลังสองจำนวนนับที่เรียงกันและมีการยกกำลังสองเกิดขึ้นจะใช้สูตรนี้ครับ n n วงเล็บ n บวก1นะครับวงเล็บ 2n บวก1ครับและหารด้วย2อันนี้คือสูตรของเขา ถ้าเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ครับนักเรียนจำได้เลยครับออกข้อสอบแน่นอนนะครับ n คือ n เท่าไหร่ครับ n เท่าไหร่ n ที่หาคือกี่พจน์ เราหากี่พจน์ครับ โจทย์หากี่พจน์
20
20แปลว่า n มีค่าเท่ากับอะไร20เพราะฉะนั้นครับก็เป็น20วงเล็บ20บวก1นะครับวงเล็บปิด2คูณ20ครับบวกด้วย1เหมือนกัน หาร2ครับ อันนี้ครูขอเคลียร์เลยนะครับ20วงเล็บ21ครับคูณ อันนี้22คูณ20ได้แหละ40บวก1เป็น41ครับหารด้วย2ครูขออนุญาตทำการเคลียร์2ล่างทิ้งเลยนะครับ2 1 2อันนี้2นี้ได้10ถูกไหมครับขออนุญาตต่อกระดานนะครับเท่ากับอะไรครับ10คูณเลยครับ10คูณอะไร คูณเท่าไหร่41คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ
2,864
อ่ะ เครื่องคิดจิ้มเลยครับ เครื่องคิดจิ้มเลยครับได้เท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับ861ป่ะ861ไหมสองตัวหลัง820หรอ ไม่น่าจะใช่นะ มันไม่สามารถลงด้วย20ได้เพราะว่ามัน1คูณ1มาได้1แน่นอนน่าจะลงท้ายด้วย1ก็861คูณ10ได้8,610จบครับข้อนี้1 8 27 3 เอ้ย64นักเรียนครับก่อนแรกนักเรียนต้องดูก่อน นักเรียนต้องสนใจก่อนนักเรียนต้องดูก่อนว่ามันคือรูปแบบใด อันเนี้ยมาบอก1 1 8 27เท่าไหร่นะ ใช่ปะ
64
1 8 27ปะ
ใช่
1 8 27ถูกไหมครับแล้วอะไรครับ
64
ฮะ
64
64เฮ้ย นักเรียนคิดว่ามันคืออะไรครับ นักเรียนต้องดูรูปก่อน รูปนี้ถ้ามันลากมาได้มันคือ1กำลังอะไรครับ ถูกต้องอันนี้คือ2กำลัง3 3กำลัง และก็4กำลัง3เมื่อนักเรียนดูรูปมันออกมาแล้วปุ๊บเราถึงจะทราบเลยว่าเอ้ยเราจะใช้มันอย่างไร ถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเป็นสูตรอย่างนี้ครับมันจะกลายเป็น n สูตรนะครับสูตรนะ สูตรตัวนี้นะครับใช้สูตรนี้ครับ n วงเล็บ n บวก1วงเล็บปิด หาร2ทั้งหมดยกกำลัง2สูตรของเขาครับ นักเรียนต้องจำสูตรอย่างเดียวเลย จำ ถ้าจำสูตรไม่ได้ทำข้อสอบไม่ได้ นี่คือความยากว่าเอ๊ะมันคืออะไรคราวนี้ครับเขาถามว่าเขาอยากได้พจน์ที่10จนถึงพจน์เท่าไหร่นะครับ พจน์ที่10จนถึงพจน์ที่20เพราะฉะนั้นครับนักเรียนจะใช้อันนี้ นักเรียนตั้งเลยครับพจน์ที่10ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมี10พจน์ เพราะว่าน้องนักเรียนไม่เอาพจน์เท่าไหร่มาในการใช้ในรอบนี้ครับไม่ได้เอาพจน์เท่าไหร่มาใช้1ถึงอะไรครับ1ถึงอะไร1ถึง9ไม่ได้ใช้แปลว่านักเรียนหาทั้ง20พจน์ก่อนและลบออกด้วย9พจน์ที่ไม่ได้ใช้ถูกต้องไหมเพราะเขาหาผลรวมแค่พจน์ที่10ถึงพจน์ที่20เท่านั้นเพราะฉะนั้นครับ ครูขอย้ายสูตรไว้นึงนะครับสูตรของเขานะครับ n วงเล็บ n บวก1หาร2ทั้งหมดยกกำลัง2ครับ สวัสดีครับ คุณเจี๊ยบครับ จำได้ อ๋อครับเพราะว่านักเรียนต้องเอาพจน์ที่20ตั้งเอาผลบวกของพจน์ที่20ตั้งลบออกพจน์อีก9พจน์ถูกต้องไหมครับมันก็จะกลายเป็น s 20ลบ s 9ถูกไหมฮะ เมื่อนักเรียนสร้างเสร็จปั๊บนักเรียนตั้งสูตรเลยก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ n เฮ้ยขอโทษ ครูขอแปลงสูตรเลยได้ไหม แปลงได้เลยปะ
ไม่ได้
แปลงได้เลยเนาะก็กลายเป็นอะไรครับ20 วงเล็บ 20บวก1หารด้วย2ยกกำลัง2ถูกไหมครับยังต้องคงสภาพสูตรของเขาเอาไว้และลบเท่าไหร่ครับ
ให้เป็นไป
n ตัวนี้จะแทนเท่าไหร่ครับ แทนเท่าไหร่อย่าบอกแทน10นะเพราะพจน์ที่10เราใช้ เราไม่เอาพจน์ที่ตั้งแต่พจน์ที่1ถึงพจน์ที่9แปลว่าต้องเอาพจน์ที่9ลบผลรวมทั้ง9พจน์แรกออกถูกต้องไหมครับ ส่วนใหญ่นักเรียนหลายคนจะพลาดนะครับอ๋อเอาพจน์ที่10ถึงพจน์ที่20ลบออก10พจน์เลยครับ มีนะหลุดบ่อยมากเพราะฉะนั้นก็คือ9ใช่ไหมครับวงเล็บ9บวกอะไรครับบวก1หาร2ทั้งหมดยกกำลัง2ครับ อันนี้บวกกันได้อะไรครับ20อันนี้บวกกันได้อะไร คูณ21ปะ ถูกไหมครับ หารด้วยอะไรครับหาร2ทั้งหมดยกกำลัง2ทิ้งไม่ได้นะนักเรียนอันนี้ก็กลายเป็น9คูณอะไรครับคูณ10หาร2ยกกำลัง2ครับ2 1 2 2 2 10ถูกไหมครับอันนี้เหลืออะไรแล้ว เหลือ ถูกไหมครับทั้งหมดยกกำลัง2ลบอะไรครับ2อันนี้ได้5เป็น45กำลัง2นักเรียนครับความถึกและความทนครับในการคูณเลขยกกำลัง2นักเรียนจำ21ยกกำลัง2ได้อะไรครับ21กำลัง2 400อะไรครับ441ป่ะใช่ไหมได้441เติม0กี่ตัว441เติม0 2ตัวเพราะเราดึง0ออกถูกไหมครับลบ45คูณ45ได้อะไรครับ ฮะ45คูณ45ได้อะไรคะ ได้2025ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลบกันเหลือ 20,000 เฮ้ย
มัวตรงไหนเนี่ย
ครูเลขผิดป่ะเอ้ยครูลบเลขผิดป่ะวะเหลือ 20,000 เลยเหรอ ครูอาร์ม
หนูก็เขียนตามครูไปนะ ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ตกใจเหลือ 40,000 42,075 ครับเหลือ 42,075 เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นักเรียน เคยจำสูตรได้ไหมครับว่า ไม่ได้ เลขเรียงกันบวกกัน เข้าสูตรอะไรครับ ผลบวกของเลขเรียงกันบวกกัน ใช้สูตรว่า ใช้สูตรว่าอะไร หลัง สูตรว่า เลข เลขจำนวน นับ เรียงกัน บวกกัน ก็คือเท่ากับ หลัง วงเล็บ หลังอะไรครับ หลังบวก1หาร อะไร แปลว่า ไม่เหลือแล้ว ใช่ปะ ไม่เหลือแล้วใช่ปะวะ หารอะไรครับ หารอะไรครับ เก่งมากครับหาร2ได้เลยครับ15วงเล็บ15บวก1หาร ถูกไหมครับ15คูณอะไรครับ16หาร2พ่อแม่สอนให้คุณหน่อยเร็ว2หารใครได้2หาร15ได้หรือ2หาร6ได้
หก
ได้อะไรครับ ได้8ก็กลายเป็น15คูณเลยครับ ได้อะไรครับ15คูณ8ได้อะไร ได้120อันนี้บวกหรือใช้สูตรลูก บวกหรือใช้สูตรถามจริง ครูไม่มั่นใจเลยว่ะ อ่ะลองบวกให้ครูหน่อย เอาเพื่อนเอาลองบวกให้ครูหน่อยเร็ว
แต่120นั่นแหละ
เอาเร็วกดเครื่องเลขเร็ว ได้เปล่าได้เปล่า ได้ไหมได้ไหม อันนี้นะอ่ะนั้นไม่มีเครื่องคิดเลขนะครับ10 20 30 40 50 60 60 70 80 90 100 110 110 120ถูกต้องครับ ตอบท้ายบท
หืม
เอา พร้อมไหม ขอให้โชคดี ต่อตั้งแต่นี้